สวัสดีค่ะ วันละเกเนาะมิงกลาบานเนาะ วันนี้มากินข้าวกับ หอมแดงนะคะ หอมหอมแดงขย้ำกับพริกนะคะ ตอนเด็กๆชอบมากเลยค่ะ นึกเมนูออกนะคะก็เลยมาทำอร่อยนะคะ อันนี้ใส่น้ำมาเข้าไปนิดหนึ่งด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีเห็ดนางฟ้านะคะ แล้วก็มีผัก ใครที่สนใจเห็ดลมเข้าสั่งซื้อได้นะคะมาบ้าสามมาล้อคือเกจ้ออะไรมาล้อเซเนาะ วันนี้มีแค่ ด้านเดิมนะคะที่ให้โชว์ นอกนั้นไม่มีละไม่มีของแล้วนะคะ สั่งได้นะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ นี่อยากกินเมนูนี้มากเลย อืม กินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ นี่นะคะ ซื้อมาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะมะเขืออะไรคะ เนี่ยขย้ำขย้ำอย่างนี้ ใช้มือนะคะ วันนี้ถ้าย้ำไม่จืดเนาะ ถูกไหมคะ อืม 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 ถ้ามีหอม หอมแดงไทยนะคะ ที่เล็กๆนะคะ โอเคเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีเนาะ หมดค่ะ ไม่ได้ดู อันนี้ก็อร่อย อืม อืม เอาวิ่งเหรอ อืม อร่อยอะ เอาวิ่งได้เหรอ เค้กก็อร่อย อืม ดู ขย้ำขย้ำอย่างนี้นะคะ อืมไม่ต้องพูดถึง อะไร ขาววิบแล้วเหรอ น่าเส้นนานเหรอ อืม อันนี้ย่ออ่อนมากเลยนะคะ กินเสร็จแล้วนะคะเอาวิลินเนาะ เราไปทำตามดูนะคะ อร่อยนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะตามเลยนะบ๊ายบาย